ครับก็สู่ช่วงที่2นะครับเคล็ดลับ CEO แน่นอนครับช่วงนี้อย่างที่ทราบแล้วครับว่าการทำอาคารที่เรามักจะเกิดปัญหาเราก็ต้องแก้ปัญหาครับแล้วก็การแก้ปัญหาที่ดีก็คือบริษัท เพนเทลวันนี้มีนวัตกรรมที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่แก้ปัญหาให้กับงานก่อสร้างต่างๆแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งนะครับแน่นอนครับขาดไม่ได้เลยความสวยความงามกระเบื้องสุขภัณฑ์และอุปกรณ์ตกแต่งห้องน้ำนะครับที่เป็นลักษณะของกระเบื้อง digital printing โดยบริษัทอินเตอร์โฮมแคร์จำกัดนะครับเอาละครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยเดี๋ยวเรามาชมกันดูดีกว่าว่าเร็วๆนี้เราจะมีงานใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือจะเป็นงานสถาปนิกจะมีไฮไลท์ของงานอย่างไรบ้างไปชมกันเลยครับ ครับ ครับแน่นอนครับงานสถาปนิกก็จะเป็นงานที่ศูนย์รวมของวัสดุต่างๆจากทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็เป็นงานที่ใหญ่มากจะไปยังไงก็เตรียมเผื่อเวลานะครับเดินชั่วโมง2ชั่วโมงไม่หมดแล้วครับเพราะว่าถือเป็นงานที่ใหญ่ในระดับติดอันดับของอาเซียนเลยนะครับ Impact เมืองทองธานีนะครับ29 เดือนเมษายนนะครับถึง 4 พฤษภา นะครับปีนี้พลาดไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปพบกันกับทางแขกรับเชิญของเราเลยนะครับบริษัท เพนเทนจำกัดนะครับบริษัทที่เกี่ยวกับ เคมีภัณฑ์ก่อสร้างและเป็นผู้นำเข้ามา 8 ปีแล้วนะครับเราวันนี้ได้รับเกียรติจากที่ปรึกษาฝ่ายขายนะครับคุณรุ่งอรุณดีทองงามเราไปพบกันเลยดีกว่าครับจากแรกครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับแล้วอีกบริษัทหนึ่งนะครับอินเตอร์โฮมแคร์โดยคุณพัฒานุชโคสิทธิ์เจริญกุลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับก็เป็น ทั้งสองบริษัทวันนี้เราจะไปคุยกับบริษัทแรกกันก่อนนะครับบริษัทเพนเทนนะครับ คำถามแรกครับของคุณรุ่งอรุณนะครับ ของที่นี่เนี่ยนำเข้าตัวเคมีภัณฑ์อะไรเกี่ยวกับยังไงบ้างครับ
ก็มีจะมีในส่วนของเคมีภัณฑ์ก่อสร้างอย่างเช่นด้านงานกันซึม
ครับ ครับ
ด้านงานพื้นอีพ็อกซี่แล้วก็งานซ่อมแซมต่างๆเงี้ยค่ะ
อีพ็อกซี่นี่หลายคนคงจะนึกภาพยังไงก็เอาง่ายๆว่าเป็นตัวที่เคลือบผิวของตัวพื้นหรือผนังก็ได้นะครับและผิวค่อนข้างแกร่งมากใช่ไหมครับแหมตะกี้ผมทดสอบเพื่อให้รู้มันดีจริงหรือเปล่า
อ่าใช่ค่ะแข็งแรง
ครับ
จิกเลย แม่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นรอยบุ๋มนะคุณดิวสิทธิ์
ค่ะ
ครับ
ของไม่ดีจริง อันนี้การันตีได้ว่าดีจริงนะครับ
เจ็บนิ้วครับ
เล็บกับหัก นะครับก็ถือว่าใช้ได้ของดีเลยนะครับ ข้อดีของตัวนำเข้าของเพนเทนเป็นยังไงครับ
ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์สูบน้ำทั้งหมดไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมค่ะการใช้งานนี่ง่ายก็คือลูกค้าซื้อไปก็สามารถใช้ตนเองทำได้ใช่ค่ะ
ส่วนน้ำ นะครับ ใช้ได้เลยนะครับผสมน้ำดื่มได้เลย
ค่ะแล้วก็ ถูกกว่าราคาผลิตภัณฑ์ประเภทเดียวกันในท้องตลาดนะคะ
แม่ถูกกว่าจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
จริงนะ
ใช่ค่ะ
บางทีคือหลายคนมองถูกกว่าขึ้นมาพอไปเทียบจริงๆว่ามันแพงกว่าตั้งหลายเท่า
ครับ
อ่าไม่ใช่เราถูกกว่าการันตีได้ค่ะ
ไม่ใช่อันนี้เราถูกการันตีได้ นะครับและการทำงานล่ะยากหรือง่ายยังไงบ้าง
การทำงานก็คือง่ายค่ะลูกค้าทั่วไปที่ไม่มีประสบการณ์หรือเชี่ยวชาญด้านนี้ก็สามารถซื้อไปทำเองได้
ครับ ครับ เอาง่ายๆคุณรุ่งอรุณให้ไปเอาเคมีภัณฑ์ไปทำซ่อมเองทำได้
ค่ะ ทำได้ค่ะ
สุภาพสตรีทำได้
ทำได้ค่ะ
โอ้ใช่ได้ว่าง่ายจริงเพราะ
ค่ะ
ง่ายง่าย
ส่วนใหญ่สุภาพสตรีจะมีหน้าที่ใช้ระบบคำสั่งไงคุณนิวสิทธิ์
ครับ
นี่
สั่งยัง
เธอไปทำหน่อยสิ
<laughs> จำเลยสิ
นะใช้ระบบคำสั่งและคนที่ทำจริงคือสุภาพบุรุษ
คือสุภาพบุรุษ
อ่า
นะแต่ที่นี่ผู้หญิงก็ทำได้
ใช่ครับ
ทำได้ใช่ค่ะ
นะครับก็คือเอาง่ายๆผลิตภัณฑ์เป็นระบบ DIY
อ่าถูกต้องค่ะ
ถูกไหม ใช่ไหมครับ Do it yourself ทำได้ด้วยตัวเอง
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ดี
ดีครับดี
ส่งเสริมนะผมบอกจริงๆปัจจุบันเนี้ยเราจะเอาช่างประเภทที่ว่ามาทำบ้านเราแล้วก็ซ่อมแล้วซ่อมอีก
ใช่ครับ
แม่เราสู้ทำเองแล้วถึงจะเสียหายกับมือเราดีกว่า
ถูกครับ
หรือเปล่าแต่ DIY มันจะทำง่ายอยู่แล้วก็คงไม่น่าเป็นประเด็นนะครับ
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในกลุ่มของบริษัทที่เรานำเข้ามานอกเหนือจากตัวเคมีภัณฑ์เรื่องปูนเรื่องสีบ็อกซี่มีอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็จะมีในส่วนของนวัตกรรมใหม่ของเราที่เราเข้ามาก็จะมีตัวในส่วนของโพลียูเรีย
ครับ โพลีอะไรนะโพลียูเรียไม่ใช่ยูริเทนใช่ไหม
โพลียูเรียค่ะ ไม่ใช่ยูริเทนค่ะคือพัฒนามาจากโพลียูริเทนอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อ โอ้โหไปขั้นนึงแล้วนะ
ใช่ค่ะ
อีกระดับหนึ่งแล้ว
เราจะพูดกันโพลียูริเทนไอ้นี่โพลียูเรีย
ใช่ ใช่ค่ะ
ข้อดีมันยังไงครับ
ข้อดีก็คือเป็นกันซึมตัวใหม่ที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าก็คือสามารถใช้กับงานดาดฟ้าที่สามารถปลูกต้นไม้บนดาดฟ้าได้ค่ะ
ว้าว ครับ อยู่ได้กี่ปีครับ
อยู่ได้ประมาณ10-20 ปีตามโครงสร้างอาคารเลยอะค่ะใช่ค่ะ
เหรอมันจะ ทาไปปุ๊บ3 ปีขึ้นมาน้ำซึมต่อ
ไม่ค่ะตัวนี้จะไม่ได้ใช้ในส่วนของการทาจะใช้ในเครื่องในการสเปรย์ออกมา
โอ้สเปรย์
ซึ่งจะแห้งตัว
อ๋อ
เคลือบเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะแห้งตัวภายใน1 นาที
โอ้ว้าว
ดีครับดีผมว่า
หนึ่งนาทีนี้เราสามารถเดินเหยียบได้เลยเป็นนวัตกรรมใหม่ของเราอะค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ
ยิ่งอาคารพาณิชย์หรือประเภทที่มันมีดาดฟ้าเนี่ย
ครับ
ใช่
จำเป็นต้องใช้
ใช่ค่ะบางทีสภาพอากาศด้วยบางทีกันซึมโดยปกติทาไปต้องทิ้งไว้ประมาณ8
ถูกไหมครับ
ชั่วโมงเจอฝนตกลงมาอย่างเงี้ยต้องทำใหม่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่นี่คือแค่เพียง1
อ้าว ครับ เออใช่ใช่
นาทีเท่านั้น
คือมันยังไม่ทันแห้งฝนมาปุ๊บอ้าวเสร็จเลยทำใหม่เลย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เจ๊ง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นหลักสำคัญตัวนี้มันมีคำถามครับ
ค่ะ
ปกติโพลียูรีเทนมันยืดหยุ่นได้
อ่าใช่ค่ะ
โพลียูเรียเนี่ยแหมผมไม่รู้จะพูดแล้วแยะลากยาวไปโพลียูเรียใช่ไหม
ตัวนี้ ค่ะ ค่ะโพลียูเรีย
นะครับ มันยืดหยุ่นได้ไหม
ตัวนี้ยืดหยุ่นได้5 เท่าค่ะ
ว้าวไม่แพ้โพลียูรีเทน
ใช่
ยูรีเทนก็
ดีกว่าใช่ไหมดี
ดีกว่า
500%คือ 5
กว่า
ใช่ค่ะ
เท่าเหมือนกัน
ใช่ค่ะดีกว่า
มาแต่ว่าอันนี้มันข้อดีคือมันเร็วไงโพ
เร็ว
ใช่ค่ะ
ลียูรีเทนกว่าจะแห้งนี่อย่างที่บอกครับ3
ใช่
ชั่วโมง
ใช่
พอถึงตอนนั้นฝนตกลงมาเสร็จเลยละลายไปกับน้ำ
เสร็จเลย ใช่
เสร็จเลยแม่อันนี้ก็ถือเป็นตัวหนึ่งนะครับที่พัฒนา
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีมาก
ค่ะ
อันนี้นำเข้ามาจากต่างประเทศหรือผลิตในเมืองไทยครับ
นำเข้ามาจากประเทศไต้หวันแล้วก็มาเลเซียค่ะ
ไม่ก็ถือว่าเป็นเจ้าที่ผลิตของพวกนี้มาอยู่กับขุกกับพวกนี้มายาวนาน
ครับผม
ค่ะ
นะครับแม่มีรูปมา
มีค่ะ
อ่ะอันนี้ที่อยู่บนโต๊ะนี่อะไรครับ
อ่า
อ่ะคุณดีประสิทธิ์ช่วยโชว์ด้วยอันนั้นตัวแรกนี่คือเอาตัวที่คุณดีประสิทธิ์ก่อนคืออะไร
ตัวนี้ ตัวนี้จะ ตัวนี้จะเป็นตัวโพลียูรีเทนค่ะ
โพลียูเรีย
โพลียูรีเท
หรือ
ยูริ
น
ยูรีเทนเลยอันนี้ให้
เทน
ใช่แต่
ดูโพลียูรีเทน
โพลียูเรียตอนนี้ไม่ได้เอาตัวอย่างมาให้แต่เพียงจะมีรูป
ยังไม่ได้เอามา นะครับอันนี้ก็คือผิว
โปรเจกต์งาน
texture ก็จะมีรูปแบบของความสากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ลักษณะเวลาทำออกมาโพลียูเรียก็จะคล้ายๆอย่างนี้
จะแข็งกว่านี้
จะแข็งกว่านี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมกำลังถืออยู่นี่คือ
ตัวนี้จะเป็นตัวนวัตกรรมใหม่ในด้านงานอีบ็อกซี่ค่ะเป็นสีเคลือบพื้นอีบ็อกซี่สีใสค่ะคืออีบ็อกซี่ในปัจจุบันในบ้านเราเนี่ยค่ะจะมีปัญหาเรื่องสีที่ค่อนข้างเมื่อทำไปแล้วจะเพี้ยนไปตามกาลเวลาแต่ตัวนี้คือลูกค้า
มา เงาแวบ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 นะเนี่ยสะท้อนให้เห็น ใช่ สีจะซีดลง
ใช่ค่ะ
ครับ
ลูกค้าสามารถใช้สีพื้นทั่วไปทาไปก่อนแล้วใช้อีบ็อกซี่สีใสนี้เคลือบไปคือสีพื้นยังไงก็ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วค่ะ
แล้วเป็นยังไงพอทาไปเสร็จแล้วก็ซีดเหมือนกัน
ไม่ซีด
ติดเหมือนกัน
ไม่ซีดใช่ไหมโอเคแหมมั่นใจได้
ค่ะใช่ค่ะ มั่นใจได้ค่ะแล้วก็แข็งแรงเหมือนงานพื้นอีบ็อกซี่เลย
การันตีนะครับสีไม่ซีด ไอ้นี้เรื่องผิวนี่มั่นใจได้ 100% เพราะผมจิกดูแล้วนะครับเล็กเกือบหักเลยนะครับนะแล้วก็เห็นบอกมีรูปเตรียมมาด้วย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่ะไปชมรูปกันเลยดีกว่าครับ นี่อะไรครับ
ตอนนี้จะเป็นงานพื้นอีพ็อกซี่สีใสเนี่ยค่ะคือพื้นเดิมลูกค้า
ครับ
พื้นเดิมลูกค้าก็ทาสีตามหรือวาดลวดลายตามที่ต้องการนะคะ
อันนี้ใช้ช่างทาหรือให้เด็กอนุบาลมาทาครับเนี่ย
อันนี้ <laughs> อันนี้ใช้ช่างทาค่ะคือใช
ใช้ช่างทาแต่ว่า
่
freeform ลักษณะก็คือเป็นอิสระเลยนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะลวดลายก็คือแล้วแต่เจ้าของ
มา ก็สวยงามไปต่อครับ
พื้นเลยค่ะจากนั้นก็ coat ด้วยตัวอีพ็อกซี่สีใสอะค่ะ
อ๋อ
ครับผม
ใช่มันก็จะเป็นเงาสีแบบนี้ค่ะเงา
นี่อะไรนี่อะไรเนี่ย โอ้ ย
ใช่ถ้าอยากได้พื้น
นี่อย่างกับกระจกเลยนะ
เดียวกันก็ ใช่ค่ะเงามากใช่ค่ะ
เงาแวบเลยนะ ครับเดินเดินขึ้นมาถ้าน้ำหกขึ้นมาเป็นไงครับ
<laughs> ลื่นเลยค่ะ
ลื่น ลื่นหัวแตกเลย อันนี้จริงหรือเปล่าที่ผมพูดจริงพูดเล่นล้อเล่นเหมือนกันนะ
<laughs> ล้อเล่นค่ะล้อเล่นล้อเล่นค่ะค่ะ
แม่แต่เงาแวบนะครับถือว่าก็สร้างความสวยงามให้พื้นที่ได้ยิ่งเป็นร้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ
หรือเป็นโชว์รูมอะไรต่างๆใส่อีพ็อกซี่เนี่ยสวยสวยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะหรือเป็นพื้นโรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ถือว่าดีเลยจริงๆนะครับทนต่อแรงขูดขีดได้ดีนี่อะไรครับ
อืมดีมากค่ะ ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของการติดสติกเกอร์ค่ะซื้อสติกเกอร์ทั่วไปอะค่ะมาติดก่อนแล้วเสร็จแล้วก็ค่อยเคลือบด้วยสีอีพ็อกซี่สี
ครับ
ทำได้ด้วย
ใสของเราใช่ค่ะ
ไม่ใช่พอทาปุ๊บลอกเลย
ทำได้ด้วย ไม่ใช่ค่ะไม่ลอกค่ะ
โอ้โหทาเคลือบติดเลยนะ
ทนเคมีด้วยใช่ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้
อีพ็อกซี่ตัวนี้จะทนเคมีด้วยก็คือมันเป็นนวัตกรรมใหม่ทางด้านงานพื้นให้ลูกค้าเพิ่มความต้องการให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
มา เป็นไงคุณดีประสิทธิ์เจออย่างนี้ชอบไหมได้ไอเดียบรรเจิดไปหลายอย่างเอาติ๊กเกอร์มาแปะแล้วอันนี้เคลือบเลย
อืม
อันนี้
ใช่
แล้วกับมันก็เคลือบปิดผิวไปเลยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่ามันสร้างสรรค์ผลงานอีกลักษณะหนึ่งขึ้น
อือฮึอือฮึ
แต่คนนี้มีคำถามหน่อยหนึ่งว่า
ไปต่อยอดได้
ค่ะ
ถ้าเราเบื่อแบบ เบื่อไอ้กราฟิกแบบนี้ละ
ลอก จะลอกไง
อ่าฮะ
ต้องการเอาออก
อ่าฮะก็คือในส่วนนี้ก็ต้องมีการขัดพื้นใหม่แล้ว
ก็คือ
อืม
ก็คือใช่ขูดออกแล้วก็ทาสีใหม่ที่เราต้องการแล้วก็เคลือบ
ขูดออก หลักการง่ายๆคุณดิวสิทธิ์ผมเคยแก้ปัญหาเรื่องสีพ็อกซี่นี่แหละก็คือใช้ตัวน้ำยาล็อกสีนี่แหละ
ค่ะ
ลอกสี
อือฮึ
ภาษานี่แหละใส่เข้าไปปุ๊บเดี๋ยวสักพักมันกลายเป็นย่นๆเลย
<laughs> อ่าฮะ
เอามันจะย่น
แล้วก็ขูดออก
ครับ
ค่ะ
ผิวเรียบเรียบแล้วก็ทาใหม่แต่ต้องล้างน้ำยาออกมาให้ดีนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับไปต่อครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นงานพ่นโพลียูเรียค่ะที่เราพ่นจริงอันนี้ที่
นี่ ที่พูดกันช่วงต้นนะ
ใช่ค่ะอันนี้ที่ไซต์งานที่อาจิโนโมโตะค่ะ
อาจิโนโมโตะนะครับทุกวันนี้น้ำรั่วไปแล้ว
ใช่ค่ะที่ปทุมธานี อ่าไม่รั่วค่ะ
ยังอยู่ทนตามสภาพเดิม
ใช่ยังอยู่ทนใช่ค่ะใช่
นะครับแหมก็ถือเป็นผิวที่พ่นออกมาแล้วดูดีนะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นที่โรงพยาบาลบางปะกอก9ค่ะ International ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมตัวหนึ่งที่ย่นระยะเวลานะราคาแพงว่าผู้หญิงเฉลี่ยตารางเมตรหนึ่งแพงไหม
ใช่
ตัวนี้ตารางเมตรหนึ่งก็ตกที่1,500 ถึง 2,000นะคะ
แต่ถ้าเกิดบางทีต้องไป
หรือว่า
แต่ผล
เตรียมผิวนะต้องมาเคลือบเนี่ยบาง่ทีมัน
ใช
ใช่
มากกว่านั้นนะผมเคยเจอบางโปรเจกต์เนี่ยพื้นที่ใหญ่ๆเขาต้องเตรียมผิวก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอเตรียมผิวเสร็จแล้วมาพ่นทับโอ้โหกลายเป็นเผลอๆเกือบ 2,000
อ่าฮะ
แพงกว่าด้วย
ใช่อันนี้การันตีกี่ปีครับ
10 ถึง 20 ปีค่ะ
อันนี้การันตียาว
ผมว่าคุ้มอะ
ค่ะ
อันนี้คุ้มบาง
คุ้ม
พูดถึงว่าคุ้มกว่าที่จะไปทำ
ที่บอกการันตี 3 ปีค่ะ
ใช่
ไอ้3ปีหลุดจาก3ปีขึ้นไปหมดแล้ว <laughs> ทำใหม่แล้วกันนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งลายนะครับเกี่ยวกับบ้านอาคารเพราะฉะนั้นหลายหลายท่านที่มีปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมก็ไปชมได้ไปออกงานสถาปนิกด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
บูธอะไรครับ
บูธที่ F1/1 1 F101/1 ค่ะ 101/1 ค่ะ
F101/1 นะครับแหมอันนี้ก็ไปชมได้นะครับของวัสดุที่เกี่ยวเคมีภัณฑ์นะครับแหมเราไปชมอีกบริษัทหนึ่งเลยดีกว่าบริษัทอินเตอร์โฮมแคร์คุณพัฒนุชครับ วันนี้เห็นบอกโอ้โหของดีมาวันนี้มา present ผมตาลายเลยแต่สวยมากของที่เหมือนธรรมชาติจริงๆนะคุณดิบสิทธิ์นะครับ
สวยครับ
ตัวเด่นของทาง กระเบื้องตัวที่เรานำเข้ามาของอินเตอร์โฮมแคร์นี่มันคืออะไรครับ
ก็ในวันนี้นะคะเรานำตัวกระเบื้อง
ครับ
digital printing
ครับ
เข้าไปเสนอในงานสถาปนิกในปีนี้ค่ะ
จุดเด่นของกระเบื้อง printing digital printing คืออะไรครับ
เราขอดูในเรื่องของทางซ้ายทางขวานี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น
ตัวด้านหน้าซูมเข้ามาเลยครับตัวนี้นะครับ
ทาง ตรงนี้นะคะฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการ screen printing
ตัวนี้คือทั่วไป
screen print ทั่วๆไป
แบบที่เราเห็นกันตามท้องตลาดจะเป็นแบบด้านหน้าตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ซูมไม่เห็นเลย
คือจะเห็นว่าภาพเนี่ยจะไม่มีมิติ
นะครับ
อ่า
นะคะจะเป็นแบนเหมือนการถ่ายเอกสาร
ครับเหมือน
เหมือนการพิมพ์ลายผ้า
จะ พิมพ์ลายใส่เข้าไปที่กระเบื้อง
จะเรียบ
ค่ะ
อันนี้ทั่วไปเราจะเจอ
ทั่วไป
ค่ะ
กันบ่อยนะครับ
คือ อย่างรูปที่เห็นอย่างเงี้ยค่ะรูปนี้อาจจะมองเหมือนว่ามันมีการนูน
ครับ
แต่พอเราสัมผัสไปจริงๆเนี่ยมันไม่นูน
มันไม่นูน
ค่ะ ตรงนี้คือเริ่มที่จะเอา 3D เข้ามาช่วย
นั่นคือพิมพ์สีใส่เข้าไปได้แหละเอาง่ายๆถูกไหมครับ
พิมพ์สีใส่เข้าไป
นี่คือหลักการทั่วไปราคาก็จะไม่สูงนักต้องอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ราคาก็จะไม่สูงนักใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
คราวนี้เนี่ย
ของเรา
พอของเราก็คือในปีนี้เนี่ยจากที่ไปเดินงานแฟร์
ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นแฟร์ที่ทางโซนยุโรปหรือว่าทางโซนเอเชียเองนะคะ
อ่า ครับ ครับ
ตอนนี้ digital printing หรือ Full HD มาแรงมาก
ครับ ครับ อ๋อน่าทึ่งมาก
เพราะว่ามันเป็นการพิมพ์ภาพเสมือนจริง
ใช่ไหมครับ ว้าว
ไร้ข้อจำกัดในเรื่องพื้นผิว
ไร้ข้อจำกัดเลยนะ
Full HD ครับละเอียด
ใช่ค่ะ ละเอียด
Full HD ละเอียดมาก
ละเอียดมาก
แม่แต่ผมเห็นจริงๆแล้ว texture ทำได้เหมือนธรรมชาติจริง
ครับ ใช่ครับเหมือน
แล้วปกติผมจะเกลียดที่สุดเวลา Design ออกมาเนี่ยมันจะออกมา pattern คือเอาง่ายๆทุกแผ่นเหมือนกันหมดอย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นธรรมชาติเนี่ยเพราะไม้บางทีมีสีเข้มบ้างอ่อนบ้าง
สีอ่อนบ้าง
ครับ
หรือว่าบางทีหินก็จะมีแบบธรรมชาติไม่เหมือนกันอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้ออกมานี่บางอันเหมือนหรือไม่เหมือนครับหรือยังไง
เนื่องจากว่าเป็น digital printing
ครับ
เราสามารถที่จะ Design
ครับ
ในกระเบื้องซีรีส์เดียวกัน
ครับ
ในแต่ละแผ่นไม่เหมือน